สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมนำเอาเรื่องของเบาหวานมาคุยให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันคุยในเรื่องของการจัดการกับเบาหวานแบบสะดวกสบายแบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆแล้วก็ได้ผลดีมากเป็นข้อปฏิบัติที่ทางศูนย์ซีเกรนของเราได้เผยแพร่ได้ผลิตสินค้าออกมาตอบสนองจุดนี้ให้ท่านผู้ชมไว้เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือส่วนของการใช้อาหารทดแทนที่ชื่อว่าซีเกรนโปรกับตัวกรดอะมิโนไบซีเกรนที่เป็นชนิดเม็ดนะครับใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยอยากจะแนะนำว่าจริงๆแล้วท่านเองก็ไม่อยากเป็นนะท่านเองอยากหายอยากที่จะมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์กินอะไรก็ได้ไปไหนก็ได้มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ลุกนั่งจะทำอะไรต่างๆก็สะดวกสบายทุกคนอยากเป็นแบบนั้นแต่พอเราป่วยเป็นเบาหวานปุ๊บเนี่ยไอ้ความเป็นเบาหวานเนี่ยมันตรึงสุขภาพของเราให้ถดถอยลงไปนะครับไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตตามปกติเพราะว่าเลือดเรามีน้ำตาลสะสมเยอะนะครับเยอะกว่าปกติการที่มีน้ำตาลสะสมในเลือดเยอะกว่าปกติเนี่ยมันก็ทำส่งผลให้เกิดความผิดปกติของหลอดเลือดเองนั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญหาสุขภาพก็คือเรื่องของคุณภาพของหลอดเลือดจะตกต่ำเมื่อหลอดเลือดของเรามีปัญหามีคุณภาพของหลอดเลือดตกต่ำลงไปการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายตั้งแต่เริ่มจากหัวใจที่เป็นตัวปั๊มส่งเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายมันก็เริ่มทำงานไม่ปกตินะครับไม่ปกติเนื่องจากหลอดเลือดที่ supply เลือดเข้าสู่หัวใจมันไม่ปกติแล้วเมื่อเรามีหลอดเลือดที่ไม่ปกติเลือดไหลเวียนผ่านทั่วร่างกายไม่ปกติหรือน้อยลงนั่นเองประกอบกับเลือดที่น้อยลงเนี่ยก็มีปริมาณของน้ำตาลเยอะซะด้วยนั่นเองจึงเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นฟูร่างกายเพราะว่าทุกอวัยวะของเราถูกกระทบจากน้ำตาลในเลือดที่มีอยู่นะครับน้ำตาลสูงอย่างเดียวเนี่ยทำให้หลายๆอวัยวะตัวร่างกายหรือทุกๆอวัยวะทำงานเสื่อมถอยลงไปด้วยดังนั้นทั้งหลอดเลือดก็เสื่อมถอยหัวใจก็เสื่อมถอยอวัยวะก็เสื่อมถอยดังนั้นสุขภาพของผู้ป่วยเบาหวานก็จึงลดลงไปความอ่อนเปลี้ยปรากฏขึ้นนะครับความไม่แข็งแรงปรากฏขึ้นการนอนไม่ค่อยหลับปรากฏขึ้นความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวก็จะปรากฏขึ้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ที่เป็นเบาหวานยิ่งถ้าทอดยาวเป็นเบาหวานไปนานๆนานๆเข้านานๆเข้าก็จะทำให้อาการต่างๆเหล่านี้ทั่วร่างกายที่มันไม่สดชื่นไม่ปกติเนี่ยมันก็จะปรากฏมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งที่ร่างกายเราจะต้องสูญเสียบางอย่างไปเริ่มมีอาการป่วยเริ่มมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแทรกซ้อนอยู่ในร่างกายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอาจจะเริ่มจากการที่มีความดันโลหิตสูงเพราะเหตุว่าเบาหวานทำให้หลอดเลือดเสื่อมถอยใช่ไหมฮะเมื่อหลอดเลือดเสื่อมถอยเลือดไหลเวียนผ่านร่างกายไม่เพียงพอหัวใจก็ต้องเต้นแรงขึ้นเมื่อหัวใจเต้นแรงขึ้นนั่นนะครับคือที่มาของปัญหาเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงนั่นเองจะเป็นปัญหาข้อที่1ที่คนที่เป็นเบาหวานส่วนใหญ่เป็นกันก็คือ1ความดัน2ก็คืออาการที่เกิดจากปัญหาต่างๆเบาหวานก็คือความเครียดความกังวลความไม่สบายตัวต่างๆก็เกิดอารมณ์ที่ผันแปรไม่สบายจิตไม่สบายใจ ไขมันสูงได้ โดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นเบาหวานแล้วควบคุมอาหารไม่ถูกต้องด้วยนะครับยังคงกินอาหารตามใจปากอันนั้นแหละครับจะเป็นผลเสียมากต่อสุขภาพต่อร่างกายต่อไขมันในเส้นเลือดก็จึงสะสมไขมันในเส้นเลือดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นงั้นคนที่เป็นเบาหวานนอกจากเป็นความดันแล้วยังมีโอกาสที่จะเป็นเรื่องของความดันโลหิตเป็นปัญหาเรื่องของไขมันในเส้นเลือดสูงด้วยนั่นคือส่วนที่2ตามมา อันต่อมาก็คือเรื่องของสมรรถภาพต่างๆของร่างกายเริ่มถดถอยลงไป เริ่มมีการปัสสาวะบ่อยขึ้นนะครับปัสสาวะบ่อยขึ้นเพราะว่าร่างกาย control น้ำได้ไม่ตามมาตรฐานนะครับร่างกายไม่สามารถที่จะ control น้ำในร่างกายให้เป็นปกติได้ จึงเกิดการขับน้ำออกมาจากร่างกายมากกว่าปกติ เนื่องจากว่ามีน้ำตาลในเลือดสูงก็ทำให้ปัสสาวะบ่อย นอกจากบ่อยแล้ว ปัสสาวะที่ออกมานี่อาจจะมีปัญหาเรื่องของน้ำตาลปนเปื้อนมาเยอะด้วย บางครั้งข้างๆโถปัสสาวะอาจจะมีมดขึ้นได้นะอันนี้ก็คือส่วนที่เป็นเบาหวานค่อนข้างเยอะนะน้ำตาลมันปนเปื้อนออกมากับปัสสาวะเยอะนะมีโปรตีนปนเปื้อนออกมาจากปัสสาวะเยอะด้วยเพราะเห็นว่าน้ำตาลในเลือดสูงดังนั้นสารอาหารที่เป็นโปรตีนร่างกายก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้อย่างเป็นปกติ เกิดการแทรกซึมของโปรตีนในเลือดนะครับออกมาทางปัสสาวะด้วย นี่แหละครับก็คือส่วนที่เกิดความบกพร่องของอวัยวะเนื่องจากที่เราเป็นเบาหวานมีแมงหวี่ตอมหน่อยขออภัยด้วยนะครับการนอนไม่หลับก็เช่นเดียวกันเพราะเลือดที่มีปริมาณของน้ำตาลสูงเนี่ยนะครับไหลเวียนผ่านร่างกายไหลเวียนผ่านระบบสมองต่างๆ ก็ไปกระทบกระเทือนกับเรื่องของระบบฮอร์โมนทำให้ฮอร์โมนเมลาโทนินหลั่งได้ไม่เป็นปกติ growth hormone ก็หลั่งได้ไม่เป็นปกติเช่นเดียวกัน ก็จึงส่งผลให้เป็นปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับเป็นไปนานเข้านานเข้านานเข้า กินยาเบาหวานนานเข้านานเข้านานเข้า ผลปรากฏว่าไตเสื่อมไตเสื่อมแล้วก็ไตวายเพราะเหตุว่าหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตนั้นเกิดผิดปกติมาตั้งนานแล้ว จากการที่เป็นเบาหวานตั้งแต่ต้นทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงน้อยลงน้อยลง ประกอบกับในเลือดก็มีน้ำตาลสูงด้วย ก็ทำให้ไปเป็นอุปสรรคต่อการกรองของหน่วยไตทำให้ไม่สามารถกรองของเสียออกจากร่างกายได้มากเท่าที่ควร ของเสียก็เลยคั่งในร่างกายมากขึ้น พวกสารพวกครีเอตินีนต่างๆ ก็จะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับในร่างกายก็เกิดภาวะไตเสื่อม ค่า eGFR ลดลงลดลงเรื่อยๆ นั่นคือปริมาณของเลือดที่ไหลเวียนผ่านไตมีปริมาณน้อยลงด้วย นี่แหละครับทั้งหมดนี้จึงเป็นส่วนที่เป็นอาการจุกจิกจุกจิกเล็กๆน้อยๆเยอะแยะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆเยอะแยะที่มีมันบั่นทอนสุขภาพของผู้ป่วยเบาหวานนะครับให้ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตเป็นปกติได้ เกิดการอ่อนเพลียได้ขับถ่ายไม่เป็นปกติ การนอนหลับพักผ่อนก็ไม่เต็มอิ่มนะฮะร่างกายเกิดการเปลี้ยการอ่อนเพลียต่างๆได้นี่เองจึงเป็นที่มาของผลข้างเคียงของโรคเบาหวานดังนั้นวิธีการที่เราจะจัดการกับเบาหวานให้มันมีความเรียบร้อยกลับมาสู่เป็นปกติกับร่างกายได้นั้นเนี่ยเราสามารถทำได้นะครับแต่ไม่ใช่การกินยาเพราะการกินยามันเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเป็นเพียงแค่ลดน้ำตาลกดน้ำตาลลงเท่านั้นเองแต่เรื่องของพฤติกรรมการกินไม่ได้ยอมไม่รับการเปลี่ยนดังนั้นเมื่อพฤติกรรมการกินไม่รับการเปลี่ยนแปลงร่างกายเราก็ยังอยู่ในภาวะที่ยังเจ็บป่วยโรคเบาหวานอยู่ต่อไป ในขณะที่กินยาด้วยนะครับดังนั้นวิธีการที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือใช้ชุดฟื้นฟูนะครับของสุขภาพของศูนย์ซีเกรนซึ่งเราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการที่เราส่งเสริมให้ท่านผู้ป่วยเบาหวานนั้นได้มากินอาหารแบบนี้ แล้วก็ทำให้สามารถควบคุมน้ำตาลได้อย่างแท้จริงนะครับและหลายท่านมากที่ งดยาไปแล้วเพราะน้ำตาลในเลือดเป็นปกติแล้ว ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์อาหารทดแทนที่ชื่อว่าซีเกรนโปรซีเกรนโปรนะครับคู่กันกับกรดอะมิโนไบซีเกรนที่เป็นชนิดเม็ดซีเกรนโปรนี่เป็นผงนะครับเป็นผงอาหารธัญพืชเอาไปชงทานแทนอาหารวันละ2มื้อมื้อเช้ากับมื้อเย็นตามด้วยกรดอะมิโนจำเป็นชนิดเม็ดเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดนั่นเท่ากับว่ามื้อเช้ากับมื้อเย็นทานอาหารของศูนย์ซีเกรนนะครับนี่คือตัวตอบโจทย์ที่จะทำให้เบาหวานท่านถอยลงไปได้เรื่อยๆเพราะว่าตัวซีเกรนเป็นอาหารทดแทนที่เป็นอาหารพลังงานต่ำน้ำตาลไม่มีแต่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนโดยเฉพาะยิ่งมีคุณภาพของโปรตีนสูงมากอันนี้จึงเป็นอาหารที่ท่านไม่สามารถหาได้ปกติในทั่วๆจัดได้ว่าเป็นอาหารที่จัดการกับเบาหวานโดยตรงก็จึงขอนำเสนอแนะนำตัวนี้นะครับซีเกนโปรกับตัวกรดอะมิโนจำเป็น2ชนิดชนิดเดียวพอนะครับ2เม็ดมี2ชนิด2เม็ดนะครับแทนอาหารเช้าเย็นนั่นแหละครับคือกุญแจสำคัญในการที่จะนำไปสู่เรื่องการลดน้ำตาลมื้อต่อมาคือมื้อเที่ยงก็กินข้าวกล้องพยายามงดอาหารประเภทเส้นทั้งหลายพวกก๋วยเตี๋ยวทั้งหลายนะครับวุ้นเส้นพยายามงดขนมปังพยายามงดกินข้าวกล้องกับข้าวก็เป็นกับข้าวพื้นบ้านปกติธรรมดาซึ่งปรุงรสไม่จัดกินกับข้าวรสอ่อนๆนะครับแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆก็เป็นอาหารมื้อกลางวันที่ท่านทานได้เป็นปกติขออย่างเดียวมื้อเช้ามื้อเย็นที่เป็นอาหารของซีเกรนเนี่ยอันนี้ท่านจะต้องสม่ำเสมอนะครับทานให้สม่ำเสมอเพราะอันนี้เป็นตัวตอบโจทย์ในการลดน้ำตาลในเลือดส่วนมื้อกลางวันก็ที่บอกไปแล้วคือทานอาหารทานปกติได้แต่รสอ่อนๆนะฮะอาหารระหว่างมื้อพวกขนมของขบเคี้ยวให้งดนะครับอาหารของขบเคี้ยวให้งดทั้งหมดกินได้เฉพาะแค่แอปเปิลฝรั่งชมพู่แก้วมังกรแอปเปิลฝรั่งชมพู่แก้วมังกรหรือถ้าเผื่อหิวหรือโหยมากๆก็อนุโลมให้ทานไข่ต้มได้ไข่ต้มนี่ทานทั้งไข่แดงด้วยนะครับทั้งตอนสายทั้งตอนบ่ายเนี่ยครับคือเป็นอาหารประจำวันทั้งหมดเลยที่เราวางแผนให้กับท่านผู้ชมที่เป็นเบาหวานทานแบบนี้ทานแบบนี้ทานแบบเดิมๆที่ท่านเคยทานและเป็นเบาหวานอันนั้นไม่เอายกเลิกไปเปลี่ยนแปลงดังนั้นการที่เราจะรักษาเบาหวานให้หายเป็นปกติได้นั้นท่านจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองตามสมควรตามผมบอกไปแล้วกินอาหารตามใจปากไม่ได้นะครับแต่ต้องกินอาหารตามข้อกำหนดที่ผมวางแผนให้ก็จะสามารถที่จะเห็นน้ำตาลท่านลดลงลดลงเป็นลำดับในขณะที่ยังใช้ยาอยู่ใช้อาหารของศูนย์ซีเกรนไปด้วยแล้วก็ใช้ยาไปด้วยควบคู่กันไปก่อนเมื่อระดับน้ำตาลลดลงลดลงลดลงเดี๋ยวคุณหมอเองก็จะต้องสั่งงดยาเองเพราะว่าน้ำตาลมันลงสู่ปกติพร้อมๆกับท่านจะเห็นเลยว่าสภาพร่างกายท่านกลับมาที่อ่อนเพลียก็เริ่มอ่อนเพลียน้อยลงที่หลับไม่สนิทก็เริ่มหลับได้ดีขึ้นที่ปัสสาวะบ่อยก็ปัสสาวะห่างออกไปเนี่ยคือสิ่งที่ปรากฏเมื่อร่างกายได้รับการฟื้นฟูด้วยชุดอาหารของซีเกรนนะครับประกอบด้วยซีเกรนโปรกับตัวแอมิโนไบซีเกรน2ตัวเป็นอาหารเช้าเย็นนี่สำคัญมากตัวนี้คือกุญแจสำคัญในการที่จะจัดการกับเบาหวานสนใจติดต่อมานะครับโทรศัพท์มาหรือส่งไลน์ผมยินดีที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมถ้าต้องการเพิ่มเติมหรือตอบข้อสงสัยทุกกรณีเรื่องของเบาหวานนี่ผมสามารถตอบได้ในทุกเงื่อนไขในทุกแง่ทุกมุมของเบาหวานใครสงสัยก็ถามมาได้เลยก็หวังว่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่เจาะใจสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานโดยเฉพาะในเช้านี้นะครับให้มีโอกาสมีชีวิตที่เป็นปกติเหมือนคนปกติแล้วก็หายจากเบาหวานได้จริงทั้งๆที่ผ่านมาเป็น10 ปีที่ท่านกินยาเบาหวานอยู่นั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลยไม่สามารถทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้เลยนะครับมีแต่แย่ลงแย่ลงแต่สำคัญอย่างเดียวคือท่านต้องยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องกินอาหารตามที่ผมแนะนำนี้เช้าเย็นเช้าเย็นและก็ไม่กินของต้องห้ามน้ำหวานเครื่องดื่มกาแฟ 3 in 1 สุราแอลกอฮอล์งดขนม งดนะครับให้กินผลไม้ที่หวานน้อยหรือไข่ต้มแทนได้ระหว่างมื้อนั่นคือสิ่งที่ผมฝากไว้ในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมมากทีเดียวสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานแล้วก็อยากจะหายจากโรคเบาหวานขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ